สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ใกล้จะหมดซีซั่น 6 แล้วนะคะ ดังนั้นทรายจะขอรวบ quest ม่วงในสัปดาห์ที่ 12 นี้มาไว้ในคลิปเดียวกัน แล้วก็จะไปเร็วๆกันเลยนะคะ quest ระดับ Legendary นะคะ Spend Gold Bars เราจะต้องไปใช้ทองนะคะ เพื่อนๆสามารถไปกับตี้แล้วก็ไปช่วยกันผลาญทอง เพื่อจะได้เสร็จ quest เร็วๆได้ ตัวที่ทรายแนะนำนะคะก็คือเจ้า Jonesy Slurp นะคะ มันจะอยู่ที่เมือง Slurpy Swamp เรามาใช้ทองกับเจ้า Jonesy ตัวนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันขายปืน Slurp Shark ถ้าทรายจำชื่อมันไม่ผิดนะคะ อ๋อ Shark Cannon นะคะ กระบอกละ 600 นะคะ ถ้าเกิดว่ามี 3,000 เนี่ย สามารถกดได้ทีเดียว 5 อันเลย อีกตัวหนึ่งก็คือ Lara Croft ที่อยู่เมือง Stealthy Stronghold นะคะ Lara Croft เนี่ยขายธนู มาที่กลางเมืองก็จะเห็นเธออยู่ที่นี่นะคะ เข้าไปคุยแล้วก็ซื้อธนูรัวๆได้เลย หลังจากที่ซื้อธนูหมดแล้วก็ยังสามารถที่จะจ้างมาเป็นลูกน้องได้อีกนะ quest ม่วงอันนี้นะคะ Visit the Zero Point เราจะต้องไปยัง Zero Point Zero Point มันก็จะอยู่ที่หอคอยนะคะ ที่อยู่กลางเมือง The Spire มาถึงแล้วเพื่อนๆก็อาจจะใช้เวลาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เราจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า map จะมีการเปลี่ยนแปลงในซีซั่นหน้า ดังนั้นอาจจะมานั่ง AFK ดูวิวไปเพลินๆได้ค่ะ quest ต่อมานะคะ Craft Pistols เราจะต้องทำการ craft ปืนพกจำนวนทั้งหมด 3 อัน เพื่อนๆก็แค่จะต้องไปหาปืนพกที่เป็นแบบ makeshift นะคะ เพราะว่าปืนพก makeshift เนี่ยมันจะสามารถ craft ได้ แล้วก็จะต้องมีกระดูกหรือว่าเป็นเฟืองนะคะ ในกรณีที่จะ craft ไปเป็นแต่ละแบบนะคะ เห็นไหมคะทรายถือ makeshift ไว้ที่ตัวแล้วนะคะ มันก็จะเขียนเลยว่า makeshift revolver นะคะ เสร็จแล้วพอเราถือขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เลือก crafting แล้วก็กด craft ได้เลย ของทรายมีเฟืองเยอะก็เลยจะใช้เป็นการ craft ไปเป็นแบบ mechanical นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีกระดูกก็สามารถ craft ไปเป็น primal ได้ ความเหนื่อยก็คือว่าจะต้องตามหาไอ้ primal เนี่ยจำนวนทั้งหมด เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ makeshift นะคะจำนวนทั้งหมด 3 อัน แล้วก็ต้องตามหาเฟืองหรือว่าที่เป็นกระดูกด้วย Defeat a Spy Guardian เราจะต้องไปฆ่า Spy Guardian 1 ตัว จุดที่มันอยู่นะคะก็คือหอคอยที่มันจะกระจายอยู่ทั่วแมปทั้ง 5 อัน เพื่อนๆจะไปฆ่าตัวไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ของทรายเนี่ยพอดีไปตกปลาที่เลคคานูก็เลยเดินขึ้นมาฆ่าเจ้า Guardian ที่นี่ซะเลย ก็พยายามฟาร์มของฟาร์มอะไรมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะต้องใช้กระสุนประมาณนึง แล้วก็เวลายิงเนี่ยมันก็จะชอบหลบ ดังนั้นอาจจะมีการเสียเวลาเดินตามไปตามมาก็ได้นะคะ อันนี้ทรายก็ไปเอาไอ้หิ่งห้อยมาจากข้างล่างนะคะ ก็คือเก็บมาแล้วกะว่ามาปาใส่เจ้า Guardian ให้มันเลือดลดก่อน จากนั้นก็ค่อยยิงค่ะ ตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆมันก็ฆ่าไม่ค่อยยาก แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่มาทำ quest เหมือนกันเนี่ย ก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าต้องสู้ทั้ง Guardian แล้วก็สู้กับคน ถ้าเกิดว่าเป็นแบบกรณีนั้นนะคะ ก็แนะนำให้ฆ่าคนให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไอ้ Guardian เนี่ยเอาไว้ที่หลังก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งมาก เห็นไหมคะ ใส่ค่าได้เรียบร้อยแล้ว ข้อ Hunt Predators เพื่อนๆจะต้องทำการล่านักล่านะคะ ทำการฆ่านักล่าเนี่ยจำนวนทั้งหมด 3 ตัว สัตว์นักล่าก็มี อยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็คือเจ้าไดโนเสาร์นะคะ เจ้าแรปเตอร์ แล้วก็หมาป่า จะไปฆ่าตัวไหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นฆ่าแรปเตอร์ 2 ตัว แล้วก็ฆ่าหมาป่า 1 ตัว ผสมผสมกันไปก็ได้ค่ะ แต่พวกนี้เนี่ยปกติแล้วมันก็จะอยู่ด้วยกัน 3 ตัว ดังนั้นเก็บหมดฝูงก็จะผ่าน quest เลยนะคะ ข้อ Tame นี้นะคะ เราจะต้องไปจับหมูป่า หมูป่ามันจะกระจายกระจายอยู่ทั่ว map แหละค่ะ แต่ว่าที่ที่มีหมูป่าเยอะ แล้วก็มีแน่นอนนะคะ ก็คือที่ทางด้านล่างของเมือง Colossal Crops ที่นี่จะมีคอกหมูป่าอยู่ แล้วมันก็จะมีหมูป่าให้เรา 3 ตัว ตอนที่ลงเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งไปลงที่คอกทันที เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องฆ่าในนี้ก่อนนะคะ 1 ตัว พอฆ่าแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีเป็น meat แล้วก็ bone drop เนี่ยก็เก็บมานะคะ แล้วก็เอาไป craft เป็นผ้าคลุมนักล่า ผ้าคลุมนักล่านี้นะคะ มันจะทำให้เวลาที่เราเข้าไปใกล้กับสัตว์อะค่ะ พวกสัตว์มันจะไม่หนี ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ผ้าคลุมตัวนี้ใช่ไหม เวลาเดินเข้าไปใกล้ๆอะค่ะ พวกสัตว์มันก็จะเดินหนีเรา หรือว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเนี่ย มันก็จะทำการเข้ามาโจมตีเราทันที ใส่แล้วนะคะ ก็เข้าไปหาหมูป่าได้เลย เวลาเข้าไปนะคะ กดจับก็ส่วนมากน่าจะเป็นคีย์คือตัว E นะคะ มีข้อที่ต้องระวังนิดนึง คือบางทีแบบกดตอนที่มันเดินนะคะ มันก็จะเดินหนีไปนะคะ แล้วเราก็จะจับไม่ทัน ถ้าเกิดจับเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสีชมพูนะคะ เหมือนหมูมันรักเราแล้ว Chicken Glide at Colossal Crops เพื่อนๆจะต้องทำการร่อนหรือว่าบินด้วยไก่ที่เมือง Colossal Crops แต่ทรายจะบอกว่าเพื่อนๆน่าจะไม่มี quest นี้กันแล้วนะคะ เพราะว่าทางทีมงานได้ทำการแก้ปัญหาที่มีคนแบบพอถึง quest นี้ทำแล้วไม่จบ quest สักทีนะคะ ด้วยการให้ทุกคนเสร็จ quest นี้โดยอัตโนมัติค่ะ Call Raid and Artifact ที่เมือง Stealthy Stronghold แล้วก็ Coral Castle นี้นะคะ เราจะต้องไปทำการเก็บ Artifact 2 อันนะคะทรายไม่แน่ใจว่าเมืองเดียวมันสามารถเก็บได้ 2 อันหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่ทรายไปทำนะคะทรายหาที่เมือง Stealthy ได้แค่อันเดียว ดังนั้นทรายก็เลยไป 2 เมืองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ Stealthy ก่อนนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็มันจะอยู่ที่ทรายปักไว้ในราคา 1 อัน ทรายจะบอกว่าทรายลงผิดต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่ทรายลงอันนี้เนี่ยมันไม่มีนะคะ มันอยู่อีกต้นหนึ่งที่มันอยู่ใกล้กับบันไดนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เวลาที่ออกมาจากรูเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็เลี้ยวขวา ทีนี้พอมาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีสัญลักษณ์เป็นสีน้ำเงินสว่างๆให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เก็บได้แล้ว1อันค่ะ ทีนี้มาที่เมือง Coral Castle นะคะ มันจะอยู่ที่อาคารหลังใหญ่ของเมืองนี้เลยค่ะ เป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดนะ พอมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็ให้เข้าไปด้านในได้เลยค่ะ มันจะอยู่ในน้ำ นี่ลงน้ำปุ๊บจะเห็นเป็นเหมือนนกฮูกปะ นกฮูกสีทองนะคะ เก็บก็จะผ่าน quest ค่ะ Support ใช้ได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed ในช่องนี้ แล้วก็กด Accept เพื่อนๆก็สามารถซื้อของได้ตามปกติเลยนะคะ เพื่อนๆซื้อของใช้ก็ได้ค่าขนม การใส่ Support a Creator ให้คนที่เราต้องการจะสนับสนุนเนี่ย คนซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่า Creator เนี่ยจะได้ส่วนแบ่งเป็นเงินจริงจำนวนเล็กน้อยหลังจากที่เพื่อนๆใช้จ่ายด้วย V-Bucks ค่ะ และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงซีซั่นหน้าแล้วนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อ Battle Pass ในซีซั่นใหม่ก็อย่าลืมมาใช้โค้ดของทรายก่อนที่จะซื้อนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ Donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถทำได้โดยการ Donate ไปยังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลย ทรายไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ และใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีอะไรที่มันแบบผิดพลาด อาจจะหงุดหงิดไปบ้าง ทรายต้องขอโทษด้วย เพราะว่า 1 ทรายมาช้าใช่ไหมคะ แล้วก็ 2 อาจจะทำคลิปแบบไม่ค่อยดี เพราะว่าทรายไม่ค่อยสบาย แล้วก็มันยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เลยอะค่ะ แต่ว่าอันนี้รีบมาทำคลิปไว้ก่อน เผื่อว่าใครยังอยากจะเก็บเลเวลต่ออีกนิดนึง ก่อนที่มันจะหมดซีซั่นก็จะยังพอมีเวลาอยู่บ้าง โอเคค่ะ งั้นไปจริงๆแล้วนะ สวัสดีค่ะ